5ข้อควรรู้ก่อนการเดินทางไปเรียนภาษาต่อต่างประเทศค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการพี่ปิ่นบินเดี่ยวอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะ พี่ปิ่นก็จะมาพูดเกี่ยวกับ5ข้อควรรู้ก่อนการเดินทางไปเรียนภาษาต่อต่างประเทศค่ะสำหรับก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะคะ ที่ติดต่อสอบถามเข้ามาว่าอยากจะไปเรียนภาษาจะต้องเริ่มยังไง จะต้องมีพื้นฐานความรู้ภาษาอังกฤษขนาดไหน พูดไม่ได้เลยแต่สอบได้เกรด4ตลอดสามารถไปได้ไหม หรือบางคนบอกพี่คะพี่คะหนูไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย แต่หนูอยากไปเรียนภาษาเพื่อเพิ่มพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเอง สามารถไปเรียนต่างประเทศได้หรือเปล่า วันนี้ค่ะพี่ปิ่นจะมาชวนน้องๆพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่ควรรู้เพื่อเตรียมตัวก่อนการเดินทางนะคะ checklist กันก่อนว่าเราพร้อมที่จะเดินทางไปเรียนภาษาจริงๆหรือเปล่า เริ่มกันที่ข้อ1ก่อนเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ สิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนการเดินทางไปเรียนภาษาต่างประเทศนั่นก็คือวัตถุประสงค์ค่ะหลายๆคนอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะคะ แต่พี่คิดว่าถ้าเรารู้เป้าหมายของตัวเองแล้วเนี่ยว่าเราต้องการไปเรียนภาษาเพื่ออะไร เราจะสามารถไปเรียนเพื่อถึงเป้าหมายได้ดีมากยิ่งขึ้น เป้าหมายหลายคนไม่เหมือนกัน บางคนต้องการไปเรียนภาษาเพียงเพื่อว่าจะพัฒนาศักยภาพหรือทักษะด้านภาษา เช่น ฟังพูดอ่านเขียนง่ายๆแค่นี้ในการสื่อสาร หรือบางคนต้องการที่จะไปเรียนภาษาเพื่อไปสอบ IELTS TOEFL TOEIC หรือการไปสอบเพื่อนำผลสอบไปเตรียมยื่นเข้ามหาวิทยาลัยต่างประเทศนะคะ หรือบางคนค่ะต้องการเรียนภาษาเพื่อได้รับใบ Certificate เพื่อไปแนบยื่นในการสัมภาษณ์งานประกอบวิชาชีพต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ในการไปเรียนภาษาของแต่ละคนมีแตกต่างกันมากมายเต็มไปหมด ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนค่ะว่าเราต้องการไปเรียนภาษาเพื่ออะไร รู้อย่างนี้แล้วเราจะสามารถแนะนำน้องๆได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่2ค่ะ ข้อที่2นะคะ เป็นเรื่องของทัศนคติค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะไม่ได้คิดว่าเรื่องของทัศนคติเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนที่ต้องการเตรียมตัวเดินทางไปเรียนต่างประเทศ แต่อย่าลืมนะคะว่าการไปเรียนต่างประเทศนั้น นั่นคือเท่ากับต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมสังคมผู้คนชีวิตการเป็นอยู่ทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของทัศนคติในการเตรียมตัว รับมือที่จะเจอกับทุกอย่างที่เป็นสิ่งใหม่ๆ นั่นสำคัญมาก ในเรื่องของสภาพอากาศ อาหาร การกิน การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ มันย่อมแตกต่างจากการที่เราอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทุกคนก่อนจะไปเรียนภาษาควรจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับสิ่งที่เราไม่คาดคิด เช่น อาหารที่เราไม่เคยกิน รสชาติที่มันไม่คุ้นปาก วัฒนธรรมการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ว่าเขาทำอะไรไม่เหมือนกับที่เราเคยประสบพบเจอในประเทศไทยมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้สามารถเกิด culture shock ได้ เราควรจะต้องเตรียมตัวปรับรูปแบบการใช้ชีวิตของเรา ปรับตัวเราให้พร้อมรับกับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของทัศนคติเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญค่ะ เรื่องที่ 3 ค่ะ เป็นเรื่องง่ายๆเกี่ยวกับตัวเองค่ะ สิ่งที่เราควรจะต้องรู้นั่นก็คือต้องรู้จักตัวเองค่ะ ถามว่าต้องรู้จักตัวเองเนี้ยในเรื่องของแขนงไหนบ้างนะคะ อย่างแรกง่ายๆเลยคือเรื่องของการเป็นอยู่ personality ของเราว่าเราชอบแบบสังคม ชอบปาร์ตี้ แสงสีเสียง ชอบเพื่อนฝูง ไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะ เราชอบอยู่เงียบๆคนเดียว ชอบอ่านหนังสือเวลาว่าง ชอบฟังเพลง หรือว่าเราชอบไป hang out กับเพื่อนๆ ชอบสนุกสนานไปกินที่ใหม่ๆ เที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ หรืออะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นควรจะต้องรู้ว่าเราเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ประเภทไหน การที่รู้จักลักษณะของตัวเองแล้วเนี่ย มันจะสามารถเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกพี่ทีมงาน GENT เนี่ยสามารถ scope down ประเทศหรือเมืองที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของน้องๆแต่ละคนได้ดียิ่งขึ้น เพราะการไปต่างประเทศของแต่ละคนเนี่ยเราไปก็ไม่ได้ใช้เวลาแค่ 1 สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์ เราไประยะค่อนข้างนานเป็นเดือนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกประเทศหรือเมืองที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญเพื่อทำให้ทุกๆทริปการเดินทางของเราเป็นประสบการณ์ที่ดี มีความสุขและ enjoy กับในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกเมืองเลือกสภาพอากาศที่เหมาะสมกับความชอบของเราก็ค่อนข้างสำคัญค่ะ ข้อที่ 4สำหรับข้อที่ 4 นี้นะคะ ถ้าเราตอบคำถามข้อที่ 1 2 3 ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ข้อที่ 4 ไม่ยากเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการอยู่อาศัยนั่นเอง การอยู่อาศัยในต่างประเทศนะคะ แบ่งเป็น 2 แบบด้วยกันหลักๆ นั่นก็คือการอยู่ร่วมกับ host family ชาวต่างชาติ หรือการอยู่แบบหอพักหรือ residential นั่นเองค่ะ ถ้าเราสามารถตอบตัวเราเองได้แล้วว่าเราชอบการอยู่ประเภทไหน เรามีไลฟ์สไตล์แบบไหน การอยู่กับ host family หรือการอยู่กับหอพักจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันค่ะ การอยู่กับ host family เนี่ยข้อดีหลักๆก็คือมีคนดูแลเรื่องของอาหารการกิน การอยู่อาศัยเสื้อผ้าต่างๆ นานา มีคนทำความสะอาดให้เราเรียบร้อย เรามีหน้าที่ไปเรียนไปปรับตัวใช้ชีวิตอยู่อย่างเดียว แต่ข้อเสียของการอยู่ host family ก็คือแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีกฎระเบียบในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไปอยู่ร่วมกับ host family ก็แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขและกฎของเขานั่นเองสำหรับข้อดีข้อเสียของการอยู่แบบ residential นะคะ ข้อดีเลยหลักๆก็คือเรื่องของอิสรภาพที่น้องๆจะได้นั่นเองนะคะ เราจะมีอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ อยากไปไหนกับกี่โมงกี่ยามอะไรก็ได้ ค่อนข้างจะอิสระ freedom แต่ข้อเสียเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของชีวิตการเป็นอยู่ที่อาจจะทำให้เราวุ่นวายในตัวเองมากขึ้น เช่น ต้องประกอบอาหารเอง ใครที่ทำอาหารไม่ได้ก็จะยากหน่อยนะคะ หรือการดูแลเรื่องของเสื้อผ้าห้องหับที่เราต้องทำความสะอาดเองทุกอย่างในทุกๆ สัปดาห์หรือทุกๆวันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องจัดการชีวิตตัวเองค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่ายๆ แต่ตัดสินใจยากเหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของงบประมาณค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะตัดสินใจเลือกการเดินทางไปเรียนภาษาประเทศต่างๆเนี่ยจากงบประมาณเป็นหลักนะคะ ถามว่าถูกต้องไหมก็จริงๆไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก แต่ถามว่าจากตาม step ที่พี่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ มันจะช่วยทำให้พวกพี่ๆทีมงาน GENT เนี่ยสามารถช่วยให้น้องๆรู้ว่าตัวเองเหมาะกับประเทศอะไร เมืองแบบไหน การเป็นอยู่แบบไหน แล้วเราค่อยมาดู budget ที่เรามีอยู่ หลังจากที่เราตอบคำถามต่างๆ นานามาได้แล้วอ่ะเราก็ค่อยมาคุยกันว่าสำหรับการเดินทางไปเรียนต่างประเทศในครั้งนี้เรามีงบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าบางคนบอกว่ามีงบประมาณตั้งไว้สัก 200,000 บาท สามารถไปเรียนที่ไหนได้บ้างอะไรยังไง ก็สามารถคุยกับตัวเองก่อนว่าข้อ 1 2 3 4 ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องคิดว่าน้องเป็นประมาณไหนมาคุยกัน แล้วพวกพี่ก็จะบอกว่าอ่ะโอเค ด้วยงบประมาณ 200,000 บาทที่ตั้งไว้ น้องสามารถเดินทางไปอังกฤษได้สัก 3 เดือน อเมริกาสัก 2 เดือน หรือนิวซีแลนด์สัก 4 เดือนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยงบประมาณที่แต่ละคนมีไม่เท่ากัน ถามว่าสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ไหม ได้หมด แต่อยู่ที่ว่าเราสามารถเดินทางไปประเทศไหน กี่สัปดาห์ ถ้าให้พูดเลยง่ายๆ มีคำถามมาว่าพี่ครับผมต้องมีเงินอย่างน้อยกี่บาท ผมถึงจะสามารถไปเรียนต่างประเทศได้ ถ้าจะให้บอกค คร่าวๆนะคะ อยากให้เตรียมเงินไว้ประมาณ 100,000 บาทนะคะ 100,000 บาทจริงๆสามารถไปได้หลายประเทศ แต่อยู่ที่ว่าจะไปได้ในระยะเวลากี่สัปดาห์นั่นเอง ก็อยากให้ลองคุยกับตัวเองให้เรียบร้อยตาม 5 ข้อที่พี่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ ถ้าคุยกันเรียบร้อย คุยกับตัวเองและตอบได้แล้วว่า 5 ข้อที่พูดมาเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้าง แล้วโทรเข้ามาคุยกันค่ะ หรือแอดไลน์เข้ามาคุยกันก็ได้นะคะ เพื่อให้คำปรึกษา เราปรึกษาให้ฟรีนะคะ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็อย่าพลาดติดตามรายการและสาระความรู้ในรายการพี่ปิ่นบินเดี่ยวได้ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ